GTF Chromium นะครับเป็นสารประเภทโภชนะเภสัชอันหนึ่งนะครับที่มีเทคโนโลยีนะครับที่สามารถทำให้โครเมียมจริงโครเมียมเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าแร่ธาตุพื้นฐานเลยนะครับคนที่เป็นเบาหวานนะครับเป็นความดันคนที่ป้องกันเบาหวานนะครับหรือว่าคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวเอาไว้เนี่ยตัวโครเมียมเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับสูตรสารอาหารและก็โภชนะเภสัชที่เอาไว้รักษาเบาหวานทั้งหลายแหล่เนี่ยจะมีตัวโครเมียมนะครับเป็นตัวหลักนะครับที่ผสมอยู่ด้วยนะครับอ่ะส่วนโครเมียมเนี่ยถ้ามาทำเป็นเขาเรียก GTF Chromium เนี่ยจะเป็นโครเมียมที่มีคุณสมบัติดีกว่าสารอาหารโครเมียมโดยทั่วไปหลายเท่าตัวมากๆนะครับและสามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงรวดเร็วแล้วก็ตรงจุดมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับหรือว่าเป็นโรคเรื้อรังต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งสามารถทำให้เราเนี่ยเป็นหนุ่มเป็นสาวได้ยาวนานมากขึ้นครับ